สวัสดีครับนานาทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพานานะนะครับ มาดูระยะเพลากลางนะครับ กับท้ายเกียร์นะครับสำหรับเจ้าขาวอ้วนจอมมอมแมมนะครับ ที่ทำการยกขึ้น สอง นิ้วที่ด้านหลัง แล้วก็ สามจุดห้า นิ้วที่ด้านหน้านะครับ สืบเนื่องมาจากมีนานะ เอฟ ซี นะครับ สอบถามเข้ามากันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าขาวอ้วนจอมมอมแมมที่ทำการยกสูงขึ้นนะครับ ว่ามีการปรับแต่งหรือว่าแก้ไขที่บริเวณเพลากลางหรือไม่นะครับ ผมขออนุญาตแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับว่าเจ้าขาวอ้วนจอมมอมแมมนะครับทำการยก สอง นิ้วนะครับ ตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับ สอง นิ้วที่ด้านหลัง และก็ สอง นิ้วที่ด้านหน้านะครับ และเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนโช้คนะครับ มาเป็น บี พี ห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็เลยทำการยกด้านหน้าเพิ่มเป็น สามจุดห้า นิ้ว แต่ในส่วนด้านหลังยังคงอยู่ที่ สอง นิ้วเหมือนเดิมนะครับ ระยะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ โดยที่เพลากลางของผมเนี่ยนะครับ ไม่ได้ทำการแก้ไขใดๆเลยนะครับ ไม่มีการลอง spacer ที่หน้าเฟืองท้ายนะครับ ไม่มีการลองก้อนปรับองศาที่บริเวณหูหิ้วตุ๊กตาเพลากลางนะครับ และก็ไม่มีการตัดต่อเพื่อยืดเพลาทั้งท่อนหน้าและก็ท่อนหลังนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ จะมาทดสอบให้นานาได้ดูกันเลยนะครับ ว่าหากตัวเพลาเนี่ยนะครับ มีระยะยืดออก ซึ่งผมจะยืดออกให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ว่าตัวเพลากลางเนี่ยจะหลุดออกจากท้ายเกียร์หรือไม่นะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดระยะที่ท้ายเกียร์จนถึงเพลาให้นานาได้ทราบกันเสียก่อนนะครับ ว่าระยะปกติของรถผมนะครับ หรือว่าของเจ้าขาวอ้วนจอมมอมแมมนะครับ ที่ยกด้านหลัง สอง นิ้ว แล้วก็ด้านหน้า สามจุดห้า นิ้วจะอยู่ที่ระยะเท่าไหร่นะครับ โดยผมจะใช้เวอร์เนียร์ในการวัดนะครับพานานามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ เอาโดยประมาณนะครับ ระยะจะอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับ นี่คือระยะปกติของอ่าเจ้าขาวอ้วนจอมแมมนะครับ ที่ยกด้านหลังขึ้น สอง นิ้ว แล้วก็ด้านหน้า สามจุดห้า นิ้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับนานาทุกท่าน ผมจะทำการยกล้อหลังขึ้นทั้งสองล้อเลยนะครับให้ล้อเนี่ยเป็นอิสระจากพื้นนะครับ เพื่อที่จะทำให้เพลากลางนะครับนี่ ให้เราหมุนได้อิสระเสียก่อนนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ สำหรับขั้นตอนถัดไปนะครับผมก็จะทำการปลดหูหิ้วลูกตาเพลากลางตัวนี้ออกนะครับและก็ปล่อย เพลากลางนะครับลงมาให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับเพื่อที่จะยืดระยะตัวเพลานะครับออกจากท้ายเกียร์ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับเพื่อที่เราจะได้ทำการทดสอบว่า ตัวเพลาเนี่ยนะครับหรือว่าเฟืองของเพลาเนี่ยได้หลุดออกจากเฟืองของท้ายเกียร์หรือไม่นะครับ เนี่ยครับนะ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 ก็จะเห็นได้ว่าตัวเพลาเนี่ยนะครับ หลุดออกมาจากเบ้าแล้วนะครับนี่มีระยะจนนิ้วชี้ของผมเนี่ยเข้าไปได้เลย นะครับ อ่ะต่อไปนะครับก็จะเป็นการทดสอบว่าตัวเพลาเนี่ยหลุดออกจากตัวเกียร์หรือยังนะครับโดยผมจะไปทำการเข้าเกียร์หนึ่งค้างเอาไว้นะครับหากตัวเพลาเนี่ยนะครับหลุด ตัวเพลาเนี่ยก็จะหมุนได้อิสระ แต่หากตัวเพลายังไม่หลุดนะครับตัวเพลาเนี่ยจะหมุนไปได้ก็เพราะว่าเราเข้าเกียร์หนึ่งเอาไว้อยู่นั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับนานาทุกท่านผมก็ได้ไปทำการ ใส่เกียร์หนึ่ง ค้างไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับโดยการหมุนเพลานะครับว่าตัวเพลาเนี่ย เขาจะหมุนได้อยู่ไหมนะครับ นานาก็จะเห็นได้ว่าเห็นไหมฮะตัวเพลาเนี่ยหมุนไม่ได้นะครับนั่นก็แสดงว่าตัวเพลาเนี่ยนะครับยังไม่ได้หลุดจากเกียร์นะครับ เพราะว่าหากตัวเพลาขยับไม่ได้นะครับก็แสดงว่าตัว เนี่ยฮะตัวเพลาเนี่ยกับท้ายเกียร์เนี่ยยังคง มีเฟืองนะครับที่เชื่อมกันอยู่นะครับเลยทำให้เนี่ยฮะ เนี่ย เพลาหมุนไม่ได้นะครับ เห็นไหมฮะนี่ เนี่ยฮะ คือขนาดหลุดออกมาขนาดนี้นะครับตัวเพลาก็ยังไม่หลุดเลยเห็นไหมครับ นี่ นะครับ ต่อไปนะครับนานาทุกท่านผมก็จะทำการใช้เวอร์เนียร์นะครับวัดระยะให้นานาได้ทราบกันนะครับว่า ระยะที่เขา ถอยออกมาหรือว่ายืดออกมาประมาณนี้แล้วนะครับตัวเพลาก็ยังไม่หลุดเขามีระยะเท่าไหร่นะครับ พานานามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ เนี่ยครับ ประมาณสิบเอ็ดเซนครึ่งเลย นี่ นะครับ เกือบเกือบสิบเอ็ดเซนครึ่ง นะครับนี่ สิบเอ็ดจุดสี่ เซนติเมตรนะครับ เนี่ยครับ เรามาสรุปกันนะครับเนี่ยนานาก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยผมปล่อย เพลากลางเนี่ยหรือว่าตัวตุ๊กตาเนี่ยนะครับลงมาจนสุดแล้วนะครับการยืดของเขาเนี่ยก็ไม่เพียงพอที่จะเห็นไหมฮะ ทำให้เพลาหลุดได้นะครับเพราะฉะนั้นในการใช้งานจริงนะครับ ไม่มีทางเป็นไปได้เลยนะครับที่ตัวเพลากลางเนี่ยจะหลุดได้นะครับเพราะว่าการยกสองนิ้วเนี่ยนะครับ ไม่เพียงพอนะครับที่จะทำให้ตัวเพลาเนี่ยยืดออกมาจนหลุดได้นั่นเองนะครับเพราะเขาจะถูกบังคับด้วยตัวตุ๊กตาเพลากลางอยู่นั่นเองนะครับหลังจากที่เราติดตั้งขึ้นไปนะครับเนี่ยขนาดผมปล่อยตุ๊กตาเพลากลางมาจนสุดแล้วนะครับ เนี่ยเขายืดสุดแล้วเนี่ยก็ยังคงติดอยู่เลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับนี่นะครับเพราะฉะนั้นสรุปได้เลยว่านะครับการยกสองนิ้วนะครับไม่มีทางที่จะทำให้เพลากลางเนี่ยหลุดได้นะครับเขามีระยะ ที่เพียงพอที่จะใช้งานนะครับ ต่อไปนะครับนานาทุกท่าน ผมก็จะพานานาทุกท่านนะครับมา ดูเหตุผลนะครับว่าทำไมนะครับเจ้าขาวอ้วนจอมแมมที่ยกด้านหลังขึ้นสองนิ้วและก็ยกด้านหน้าขึ้น สามจุดห้า นิ้ว ว่าทำไมนะครับ ถึงไม่จำเป็นจะต้องแก้ไขเพลากลาง ใดๆทั้งสิ้น นะครับ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับนี่นานาสังเกตที่เฟืองท้าย เนี่ยครับนานาก็จะเห็นแล้วว่าเห็นไหมฮะเฟืองท้ายเขานะครับ มีการ ปรับองศานะครับให้รองรับกับเพลากลางเห็นไหมฮะ ระยะเขาพอดีพอดีเลยนะครับมีการเหงียนขึ้นนะครับรับกับมุมของเพลากลางพอดิบพอดีเลยนะครับ นี่นะครับ ถึงตอนนี้นะครับนานาหลายๆท่านก็จะทราบแล้วนะครับแต่นานาหลายๆท่านก็อาจจะงงอยู่นะครับไม่เป็นไรนะครับ นานาสังเกตที่ใต้แหนบนะ นะครับอ่ะเมื่อกี้ผมพูดว่า เฟืองท้ายนะครับมีการแหงนรับเพลากลาง นะครับมีองศาที่รับเพลากลางนะครับน้าหลายๆท่านก็อาจจะคิดว่าผมใส่ ก้อนรองปรับองศาสังเกตดีๆนะครับ ไม่มีก้อนรองปรับองศานะครับ พอผมพูดอย่างนี้แล้วนานาทุกท่านก็จะทราบเลยใช่แล้วครับ เขาคือ แหนบยกทั้งตับของ โอ เอ็ม อี นะครับหรือว่าชุดแหนบยก ทั้งตับของ Old Man Emu นั่นเองนะครับนี่คือนะครับความลับ นะครับจริงๆมันก็ไม่ใช่ความลับนะครับมันเป็น เบสิกมากๆนะครับของการยกของชุดยก โอ เอ็ม อี นะครับหรือว่าชุดยกของ Old Man Emu นะครับนี่นะครับ ไม่เป็นไรนะครับมันไกลไปเดี๋ยวผมพานานาทุกท่านเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ นี่ก็คือชุดแหนบยกของ Old Man Emu นะครับที่ ยกขึ้นทั้งตับสองนิ้วนะครับตัวนี้จะเป็นสเปคของ V-Cross นะครับไม่ใช่สเปคของ Highlander นะครับ เขายกขึ้นจริงๆนะครับไม่ใช่สองนิ้วนะครับเพราะว่าน้ำหนักของ V-Cross กับ Highlander นั้นต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ ชุดแหนบยกของ Old Man Emu ที่ตรงสเปคกับ V-Cross แล้วมาใส่กับ Highlander เขาจะยกขึ้น สองจุดหนึ่ง นิ้วนะครับหรือว่าสองนิ้วกับอีกหนึ่งเซนนั่นเองนะครับ นานาก็จะเห็นได้ว่าเห็นไหมครับ เนี่ยผมไม่ได้มีการใส่ก้อนรองปรับองศานะครับนั่นก็เพราะว่าชุดแหนบยกของ Old Man Emu นะครับ หรือว่าชุดแหนบยกของ โอ เอ็ม อี นะครับมีการปรับองศานะครับ มาให้แล้วจากโรงงานนะครับ ซึ่งการปรับองศานี้นะครับ ไม่ใช่ปรับองศาเฉพาะการติดตั้งเท่านั้นนะครับ นี่คือความพิเศษของชุดยกของ Old Man Emu นะครับก็คือจะปรับ องศาเนี่ยนะครับในการใช้งานจริงด้วยนะครับก็คือไม่ว่าจะมีช่วงยุบนะครับหรือว่าช่วงยืดขึ้นไปเนี่ยนะครับตัวเพลานะครับหรือว่าตัวเฟืองท้ายเนี่ยนะครับจะมีองศาที่รองรับกับเพลากลางนะครับเพียงพอต่อการใช้งานนะครับให้มากที่สุดนั่นเองนะครับจึงเป็นผลให้นะครับ เอ่อ ชุดเพลาเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องปรับแต่งหรือแก้ไขหรือว่าอัปเกรดใดๆเพิ่มเติมเลยนะครับ ก็เพราะว่าเขามีการปรับองศามาให้นะครับ ตั้งแต่โรงงานเลยนะครับ ซึ่งเป็นการปรับองศาการติดตั้ง ปรับองศาของการใช้งานนะครับ ทุกอย่างเบ็ดเสร็จเลย ติดตั้งเข้าไปใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับชุดแหนบนี้นะครับ ผมได้ติดตั้งมาตั้งแต่ออกป้ายแดงเลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ที่ตัวซีลเฟืองท้ายเนี่ยนะครับ ซีลหน้าเฟืองท้ายเนี่ยไม่มีการรั่วซึมนะครับ ซีลท้ายเกียร์ก็ยังไม่มีการรั่วซึมนะครับ นั่นก็แสดงว่านะครับ ตัวเพลาเนี่ยนะครับ ไม่มีการ เขาเรียกว่าดึงนะครับ หรือว่ายันเลยนะครับ ตัวเพลาเนี่ยอยู่ในองศาที่ใช้งานได้ปกตินะครับ ถึงแม้ไม่มีการแก้ไขใดๆทั้งสิ้น นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือเอ่อเหตุผลนะครับที่ เจ้าขาวอ้วนจอมแมมนะครับ ยกสูงขึ้น สอง นิ้วที่ด้านหลัง และก็ยกสูงขึ้น สามจุดห้า นิ้วที่ด้านหน้า แล้ว ไม่จำเป็นจะต้องปรับแต่งหรือว่าแก้ไขตัวเพลากลางใดๆเลยนะครับ ก็เพราะว่าชุดแหนบยกของ Old Man Emu นะครับ หรือว่าชุดแหนบยกของ โอ เอ็ม อี นั่นเอง นะครับ โอเคนะครับ หวังว่านะครับคลิปนี้จะมีประโยชน์กับนานาทุกท่านนะครับ ที่คิดว่าจะยก เจ้า All New D-Max ของนานาทุกท่านนะครับ เพื่อการใช้งานจริงนะครับ การใช้งานจริงกับยกขึ้นเพื่อความสวยงามมันต่างกันมากนะครับนานะนะครับ การใช้งานจริงเนี่ยนะครับ เราพร้อมกระโดด เราพร้อมจ้ำเราพร้อมรูดนะครับ ก็คือใส่เต็มไปเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้น นะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็คงต้องขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ